สวัสดีนะคะ ก็นี้เป็น EP 3สำหรับบทที่ 1 เรื่องโครงสร้างอะตอมนะครับ ก็หนูก็ต้องดูไล่มาทีละ EP เนาะเพราะว่ามันจะเป็นการต่อเนื่องกันมานะแต่ว่าครูต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดเป็นบาง EP ที่ครูอัดตอนกลางคืนน่ะครูอาจจะพูดเบาหน่อยเพราะว่าพ่อครูหลับแล้วนะแต่ถ้าเกิด EP ไหนที่อัดเสียงตอนกลางวันก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องเสียงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าในสไลด์ที่ปอยใช้เรียนเนาะครูขอวางแผนเสนอนะเป็นข้อเสนอแล้วกันนะครับ ว่าการสอบ midterm ของหนูเนี่ยควรจะจัดการยังไงในการสอบ midterm ของปอยสำหรับวิชานี้สอบวันที่ 28 สิงหาเนาะตอนเช้านะครับเวลาสอบนี่ก็มีความสำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดเรานอนไม่พอเราไปสอบเนี่ยมันก็จะทำให้ที่เราอ่านมาเนี่ยมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่นะฉะนั้นถ้าหนูจะสอบ 9 โมงหนูจะนอนไม่เกิน 5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้นะ cut off ไปเลยนะครับอย่าไปนอนดึกมากที่สำคัญก็คือถ้าเกิดเราวางแผนดีเนี่ยเนื้อหากับแบบฝึกหัดเนี่ยเรามีโอกาสที่จะจบก่อนที่จะสอบหลายวันนะแล้วก่อนสอบคืนนั้นเราแค่อาจจะมาทบทวนในจุดที่เรายังไม่มั่นใจนั่นเองนะจากวันนี้นะวันนี้วันที่ 4 นะครับ วันนี้วันที่ 4 แล้วก็จะไปสอบวันที่ 8 ก็แปลว่ามีเวลา 14 วันนะสำหรับวิชาเคมีเนี่ยครูดูแล้ว 6 บทเนี่ยนะแต่ละบทเนี่ยเนื้อหาไม่เท่ากันหรอกนะบางบทเนี่ยมันจะเน้นคำนวณนะบางบทมันก็เป็นบทบรรยายกับคำนวณผสมกัน แต่ครูคิดว่าคลิปที่ครูทำเนี่ยแต่ละบทเนี่ยนะครับ น่าจะยาวประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะถ้านั้นนะปอยก็ต้องเตรียมเวลา 3-4 ชั่วโมงต่อบทนะเพื่อที่จะเรียนกับครูนะ แล้วหนูต้องใช้เวลาอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเพื่อสรุปไหมสรุปที่ครูสอนไปนะฉะนั้นใน 1 บทเนี่ยหนูต้องใช้เวลาประมาณ 1 วันนะเพื่อเก็บเนื้อหานะครับมันมี 6 บทหนูก็ควรต้องใช้เวลาทั้งหมด 6 วัน เพื่อเก็บเนื้อหาเนาะเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็ต้องทำแบบฝึกหัดนะทำแบบฝึกหัดที่หนูมีเองกับแบบแนวข้อสอบที่ครูจะส่งไปให้ ก็น่าใช้เวลาประมาณ 3 วันนะฉะนั้นตัวเคมีเนี่ยครูคิดว่าเป็นวิชาที่ยากนะครับ และ midterm เนี่ยควรจะต้องทำให้ได้ดี เพราะมันจะมีผลกับคะแนน final ด้วย final จะยาก midterm ต้องเก็บให้ได้เยอะๆนะฮะ9 วันสำหรับวิชาเคมีก็จะทำให้หักไปเนาะ23ลบ9ก็เหลือ 14 14 ปอยต้องเฉลี่ย อย่างน้อยเนี่ยต้องเฉลี่ยทั้งหมดอ่ะ3อย่าง1ก็คือไปเคลียร์การบ้าน4วันพอนะ แคลอ่านเนื้อหานะอ่านเนื้อหาเนี่ยก็คือเวลาเราอ่านเนื้อหาเราก็จะดูนิยามใช่ไหมว่า นิยามของการ diff u ทำยังไง chain rule ทำยังไงโลปิตาทำยังไงการหาลิมิตลิมิตซ้ายลิมิตขวาความต่อเนื่องพวกนี้นะเราก็จะ อ่านนิยามเสร็จแล้วก็จะเริ่มทำไปฝึกหัดไปเลยใช่ไหมจากนั้นก็จะปนๆกันทั้งเนื้อหาทั้งไปฝึกหัดปนๆกันครูคิดว่าใช้เวลาประมาณ5วัน นะครับ5วัน แคลเนี่ยเวลาเราอ่านเนี่ยมันอาจจะไม่เหนื่อยเท่ากับ เคมีนะเคมีจะเหนื่อยกว่านะเพราะหนูต้อง เหมือนกับรับเนื้อหาใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าแคลเนี่ยความจริงนะหนูมีพื้นฐานอยู่แล้วนะแล้วที่หนูทำไปฝึกหัดมาเนี่ยครูก็เห็นว่าหนูพอทำได้อยู่นะแต่แคลเนี่ยใช้เวลาประมาณ5วัน แล้วก็ stat นะก็ใช้เวลาประมาณ5วัน5วันนี้หนูอาจจะแบ่งเป็นการเก็บเนื้อหาประมาณ 2-3 วัน นะ2วันครึ่งอะไรเงี้ยนะครับเก็บเนื้อหาลอกใส่สมุดเพื่อเตรียมที่จะเอาไปใช้ในห้องสอบได้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำแบบฝึกหัดกันอีกสัก2วันครึ่งนะครับหนูก็จะต้องใช้เวลาที่เหลือเนี่ย23วันเนี้ยนะเรียกว่า23วันอันตรายเลยเพราะว่าเป็นการสอบ midterm ครั้งแรกในชีวิตการเข้าเป็น นักศึกษานะในระดับมหาลัยเนี่ย ครูบอกเลยว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากมันจะกดดันมากนะถ้าเกิดเราเตรียมตัวไปไม่ดีเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายเนี่ย เราจะโลกมากเลยนะเราก็จะแทบจะไม่ได้เลยเราก็จะปล่อยจอยทิ้งนะ นอนเล่นนะไถ TikTok อะไรไปเลยนะครูเคยเป็นมาแล้วนะฉะนั้นครูไม่อยากให้หนูต้องมาเดินตามรอยครูที่ต้องซิ่วนะปีหนึ่งวิทยาก็ต้องซิ่วนะ แล้วหนูต้องเก็บทุนไว้ได้ด้วยนะคะฉะนั้น เรามาตั้งใจทำให้มันดีที่สุดสำหรับเรื่องการเรียนนะ อ่ะ หลังจาก วางแผน midterm ไปแล้วนะเราก็มาดู เนื้อหาในสไลด์นะคะ บทนี้คือบทของโครงสร้างอะตอม นะอันนี้เป็นสไลด์ที่หนูใช้เรียนใช่ไหมนะเข้ามาดูกันเลยนะคะ คืออะตอมเนี่ย ใครก็ต้องเกริ่นก่อนว่าทำไมต้องไปเรียนเรื่องโครงสร้างอะตอมนะที่เรียนเรื่องโครงสร้างอะตอมเพราะว่า ถ้าเกิดเราอยากจะศึกษาว่าสิ่งต่างๆมันมีความต่างกันยังไงเนี่ยเราก็ต้องศึกษาโครงสร้างของมัน ใช่ไหมถ้าเราอยากจะรู้ว่าหมากับแมวมันต่างกันยังไงอ่ะ เราก็ต้องมาศึกษาโครงสร้างมันมันก็มีสี่ขาเหมือนกัน มันก็มีหัวมีหางเหมือนกันมีอะไรที่มันไม่เหมือนกันไหมเราก็ต้องค่อยๆชำแหละออกผ่าท้องแหวะดูข้างในอวัยวะเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยเข้าใจไหม เหมือนกันเนาะถ้าเกิดเรามีสารสองสารเราอยากรู้สารสองสารมันต่างกันยังไงเอ๊ะเราก็ต้องทำไงเราก็ต้องชำแหละมันออกจนถึงหน่วยย่อยที่สุดของมันก็คืออะตอม ถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะต้อง รู้ว่าสารทั้งสองสารที่เราสนใจเนี่ยมันต่างกันไงต้องศึกษาระดับอะตอมเราก็ต้องมาศึกษาว่าแล้วอะตอมเนี่ยมันมีโครงสร้างยังไง ถูกไหมคะ ซึ่งโครงสร้างอะตอมเนี่ยมันจะมีผลกับอะไรบ้างลูกมันจะมีผลกับสมบัติทางกายภาพโทษนะจะขอเปลี่ยนสีหมึกก่อน สมบัติทางกายภาพนะฮะสมบัติทางกายภาพคืออะไรจุดเดือดจุดหลอมเหลว จุดเดือดจุดหลอมเหลว การนำไฟฟ้าอะไรพวกนี้จะเป็นสมบัติทางกายภาพ ของ ธาตุ ถ้าอะตอมมันต่างกันการนำไฟฟ้าก็ต่างกันใช่ไหมถ้าเกิดหนูไปดูในตารางธาตุตารางธาตุมันจะมีการแบ่งโซนเป็นโซนใหญ่ๆสองโซนถ้าเกิดโซน บางคนเขาก็แบ่ง3โซนนะมันก็จะมีโซนโลหะใช่ไหมโลหะ อะโลหะ แล้วก็อะไรกึ่งโลหะ โลหะก็คือสารที่มันธาตุที่มันนำไฟฟ้า อะโลหะคือธาตุที่มันไม่นำไฟฟ้าอีกกึ่งโลหะก็คือธาตุที่มันนำไฟฟ้าบ้างไม่นำไฟฟ้าบ้างขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่นะ อย่างเงี้ย สมบัติทางเคมีเนี่ยมันก็ ทำให้มันเกิดสมบัติทางกายภาพได้นะ ต่อมานะเราก็มาดูเรื่องความว่องไวโครงสร้างอะตอมเนี่ยเกี่ยวข้องกันกับความว่องไว ในโครงสร้างอะตอมในตารางธาตุเนี่ยมันจะมีธาตุอยู่หมู่หนึ่งเรียกว่าอะไรลูกหมู่8ธาตุหมู่8จะเรียกว่าก๊าซเฉื่อยก๊าซเฉื่อยคือก๊าซที่มันไม่ทำปฏิกิริยากับก๊าซอะไรเลย ไม่ทำปฏิกิริยากับใครเลยไม่ว่าจะเป็นก๊าซหรือเป็นธาตุอื่นฉันจะอยู่ของฉันคนเดียวหมู่8ก็เช่นอะไรลูก He ฮีเลียม Ne นีออน Ar อาร์กอนพวกเนี้ยนะหมู่8ขอบสุดเลยพวกเนี้ยมันจะมีลักษณะพิเศษของมันคือมันจะอยู่อะตอมเดียวนะ He ก็อยู่อะตอมเดียวได้เสถียรเพราะมีอิเล็กตรอนวงนอกครบ8ตัว นะ อาร์กอนก็เหมือนกันมีอิเล็กตรอนวงนอกครบ8ตัวเหมือนกันมันก็จะอยู่ของมันคนเดียวนะเราจะไม่เคยเห็นว่ามีคนไปเขียนว่าเป็น He 2อย่างเงี้ยไม่มีนะครับ เพราะ He ไม่จำเป็นต้องอยู่กัน2ตัว แล้วเดี๋ยวพอหนูไปเรียนในบทที่3นะไปเรียนเรื่อง MO diagram นะ Molecule Orbital Diagram เนี่ย มันจะมีการคำนวณใช่ไหมหนูอาจจะคุ้นๆเนาะ bond order อ่ะ BO นะคำนวณ bond order พอคำนวณ bond order แล้วหนูจะรู้เลยว่าไอ้ H2 เนี่ย He 2เนี่ยฮีเลียม2โมเลกุลเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะในธรรมชาติมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะหักล้างกันกลายเป็นศูนย์ไปเลย นะ อ่ะต่อมา การเกิดสารประกอบ การเกิดสารประกอบ ธาตุแต่ละธาตุเนี่ย ก็อย่างที่ครูบอกเนาะ ธาตุหมู่8เนี่ยมันเกิดมาเนี่ยมีบุญนะมีอิเล็กตรอนครบ8ตัวไปแล้ว มันก็เลยไม่จำเป็นต้องทำปฏิกิริยากับธาตุอื่นอยู่ของมันโดดเดี่ยวได้แต่ถ้าเกิดเป็นธาตุหมู่1ถึงหมู่7เนี่ย มันไม่เสถียรเพราะอิเล็กตรอนไม่ครบ8ทุกคนจะไขว่คว้าพยายามทำให้อิเล็กตรอนวงนอกของตัวเองเนี่ยครบ8ตามกฎของออกเตตนะฉะนั้นมันก็ต้องพยายามรวมตัวกันบ้างนะผสมปนเปกันนะฉะนั้นการที่เราศึกษาโครงสร้างอะตอมเราก็จะได้รู้ว่าธาตุไหนบ้างที่มันรวมตัวกันได้ ธาตุไหนบ้างที่มันรวมตัวกันไม่ได้เช่น เรามีลิเธียม เรามีโซเดียม เรามีฟลูออรีนเรามีคลอรีน ถ้าเกิดมันจะรวมตัวกันเนาะลิเธียมเนี่ยมันน่าจะไปรวมตัวกับฟลูออรีนหรือคลอรีนเพราะว่าอะไรลิเธียมเนี่ยมันมีอิเล็กตรอนเกินอยู่1ตัวคลอรีนกับฟลูออรีนมีขาดอิเล็กตรอนไป1ตัวนะหมู่7 ลบ 1แปลว่าขาดอิเล็กตรอนไป1ตัว หมู่1มีอิเล็กตรอนเกินไป1ตัวเพราะเป็น1บวกถูกไหม เราก็จะรู้อ๋อมันควรจะทำปฏิกิริยากันอย่างนี้คือหมู่1กับหมู่7ควรจะเจอกันไม่ใช่ว่าหมู่1มาเจอกันเอง ลิเธียมกับโซเดียมบอกจับมือกันฉันเกิดเป็นสารประกอบลิเธียมโซเดียมไม่มี นะทำไมถึงไม่มีเพราะว่าเรารู้ว่าต่างคนต่างที่มีอิเล็กตรอนเกินมา1ตัวมันต้องไปหาคนที่อิเล็กตรอนขาด1ตัวก็คือหมู่7ฟลูออรีนคลอรีนพวกเนี้ยนะอิเล็กตรอนขาด1ตัวฉะนั้น การที่เราศึกษาโครงสร้างอะตอมก็ทำให้เราสามารถรู้ได้ว่า สารประกอบจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นยังไงนะครับโอเคต่อไปเลยนะ คนแรกที่มีอยู่ในรายชื่อของแบบโมเดลของโครงสร้างอะตอมก็คือดอลตันนะดอลตันความจริงก็อาจจะเกือบเป็นคนที่ทุกโลกลืมไปแล้วนะเพราะดอลตันเป็น นักวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในปี 1800 อ่ะ นี่ปีอะไร2025 1800นี่เกือบ200กว่าปีแล้วนะ สมัยนั้นมันจะมีเครื่องมืออะไรใช่ไหมดอลตันก็พิจารณาโดยความคิดของเขาแล้วเขาก็นิยาม ว่าอะตอมเนี่ยมันต้องเป็นลูกกลมๆนะแบ่งแยกไม่ได้แล้วนะซึ่งผิดเลยนะครับเพราะว่าอะไรตอนหลังเราก็มารู้แล้วใช่ไหมที่ครูสอนไปว่าอะตอมมันสามารถแบ่งได้เป็นอิเล็กตรอน โปรตอนนิวตรอน แล้วตอนนี้ความจริงอ่ะมันแบ่ง ย่อยเข้าไปได้อีกนะเป็น เขาเรียกอะไรไม่รู้อนุภาคพื้นฐานอะไรไม่รู้นะแต่ว่าของหนูเรียนเนี่ยเรียนแค่ อะตอมเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็นโปรตอนนิวตรอนอิเล็กตรอนนี่แหละ นะแปลว่าสมมติฐานหลักของดอลตันก็ตกไปนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าดอลตันจะพูดไม่ถูกเลยนะดอลตันก็ได้พูดถูกอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องอะไรเรื่องของการที่สารต้องมาทำปฏิกิริยาโดยมีสัดส่วนคงที่ นะสารเนี่ยต้องมาทำปฏิกิริยาโดยมีสัดส่วนคงที่นะครับ เนี่ยอย่างที่ครูบอกเนาะถ้าเกิดครูอยากจะได้น้ำนะครูต้องเอา H 1ตัวบวก O 2ตัวจะได้ H2O ถ้าครูอยากได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครูต้องเอา C 1ตัวบวก O 2ตัวจะได้ CO2 เนี่ย กฎเนี้ยของดอลตันเป็นคนคิดนะว่าการเกิดสารประกอบเนี่ยมันต้องมีสัดส่วนคงที่นะ ไม่ใช่ว่าสารประกอบตัวเนี้ยที่ประเทศหนึ่งก็สัดส่วนหนึ่งที่ประเทศหนึ่งก็สัดส่วนหนึ่งแปลว่าโกงและมันต้องมีคนโกงนะฮะ อันนี้เป็นหลักการของดอลตันนะครับโอเคคราวนี้ ก่อนที่จะไปเริ่มไปที่ แบบจำลองอะตอมที่มีความ ละเอียดมากขึ้นเนี่ยนะอาจารย์หนูเขาก็แทรกกฎพื้นฐาน ของ วิทยาศาสตร์แหละนะไม่ใช่เฉพาะเคมีนะครับเป็นกฎพื้นฐานของวิทยาศาสตร์นะมันก็จะมีเรื่องกฎทรงมวล นะกฎทรงมวล ง่ายมากกฎนี้นะครับความจริงก็รู้อยู่แล้วว่าอะไร มวลของสารตั้งต้นต้องเท่ากับมวลของผลิตภัณฑ์ มันไม่มีอะไรที่จะอยู่ดีสูญสลายหายไปจากโลกนี้ได้นะ มวลของสารตั้งต้นต้องเท่ากับมวลของผลิตภัณฑ์นะครับ อันที่สองก็คือกฎสัดส่วนคงที่ นี่แหละอีดอลตันนะอีดอลตันคนเสนอไว้นะว่าถ้าเกิดธาตุสองธาตุมารวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบเนี่ย สารประกอบนั้นอ่ะมันจะมีสัดส่วนคงที่นะถ้าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็ต้องมี C 1ตัว O 2ตัวถ้าเป็นน้ำก็ต้องมี H 2ตัว O 1ตัว เนี่ย เป็นปกติถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์ก็มีโซเดียม1ตัวคลอรีน1ตัวใช่ไหม จะเป็นโซเดียม1ตัวคลอรีน2ตัวก็ไม่ได้นะทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้อยู่แล้วนะเป็นสัดส่วนคงที่นะซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าสัดส่วนมันเป็นอย่างไร นะทำไมเราถึงจะรู้ว่าอ๋อถ้าเกิดเรามีโซเดียมกับคลอรีนเราต้องเอามาอย่างละหนึ่งมันถึงจะทำปฏิกิริยากันได้สมบูรณ์เราก็ต้องไปศึกษาเรื่องโครงสร้างอะตอมไปแหละโอเคไหมนะครับ ต่อมาคือเรื่องกฎทรงพลังงาน กฎทรงพลังงานหรือกฎอนุรักษ์พลังงานเมื่อก่อนถ้าเราเรียนฟิสิกส์เนี่ย หนูจะจำได้เลยว่าเขาเรียกว่ากฎอนุรักษ์พลังงานนะครับเพราะว่าพลังงานศักย์เปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ของที่อยู่ ในที่สูงตกลงมาก็เปลี่ยนจากพลังงานศักย์เป็นพลังงานจลน์ พลังงานศักย์เกิดขึ้นจากความแตกต่างของระดับความสูงนะครับ พลังงานจลน์เกิดจากความเร็วถูกไหม ฉะนั้นพลังงานก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่สูญสลายหายไปจากโลกแต่มันสามารถเปลี่ยนสภาพได้ นะ พลังงาน เช่นพลังงานความร้อน เราให้พลังงานความร้อนไปมันอาจจะเปลี่ยนเป็นพลังงานแสง ถูกไหม เราเผาเหล็กเนี้ยเราเอาเหล็กไปเผาไฟ พอเราให้พลังงานความร้อนไปเหล็กมันแดงขึ้นมาก็แปลว่ามันเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงเนี่ยนะครับ ซึ่งในกรณีของเคมีในบทที่1เนี่ยถามว่า กฎ อนุรักษ์พลังงานหรือกฎทรงพลังงานเนี่ยมันมีผลในการศึกษาโมเดลอะตอม โมเดลของโครงสร้างอะตอมเรื่องอะไรก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของโบ นะถ้าเกิดปอยจำได้ในเรื่องของโบเนี่ยครูเคยเล่าไปแล้วเหมือนกับที่หนูจะขึ้น รถตาดาไปโรบินสันแล้วตาดาว่าตาดาไม่มีตังทอนตาดาไม่รับโอน หนูต้องเตรียมเงินให้พอดีนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าปอยจะไปโรบินสันค่ารถ80ปอยมี50ปอยก็ไปไม่ได้ ปอยมี120ปอยก็ไปไม่ได้ปอยต้องหา80เพราะว่าตาดาไม่รับทอน เห็นไหม ฉะนั้นแปลว่า ไอ้เงินที่หนู ให้เข้าไปเนี่ยเหมือนกับพลังงาน นะพลังงาน เมื่อหนูให้พลังงานกับอิเล็กตรอนในอะตอม อิเล็กตรอนได้รับพลังงานมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ นะก็เป็นพลังงานจลน์แหละเกิดการเคลื่อนที่ แล้วมันสามารถเคลื่อนที่กลับมาได้ด้วยนะมันเคลื่อนที่กลับมาได้ด้วยแล้วมันมีการเปล่งแสงออกมาได้ด้วยโอเคไหม แสงก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะฉะนั้นถ้าเกิดครูพูดโดยสรุปง่ายๆไม่ซับซ้อนคือ พลังงานที่เราให้กับอิเล็กตรอนเข้าไปจะต้องเท่ากับพลังงานที่อิเล็กตรอนปล่อยแสงออกมา ใช่ไหมนะครับ นี่คือเราจะมาใช้ใน แบบจำลองอะตอมของโบโอเคต่อมาคนนี้ บางคนเจอก็ท้อบางคนเจอก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นนะครับ เจเจ ทอมสัน เจเจ ทอมสันทำการทดลองในปี 1879 โอ้ก็นานแล้วนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นคนมีความสามารถนะในยุคนั้นนะครับมีคนเป็นคนเก่งเลยแหละถูกไหม สามารถทำได้สามารถที่จะค้นพบอิเล็กตรอนได้ อิเล็กตรอนคืออนุภาคในอะตอมซึ่งมีสมบัติเป็นประจุลบนะเป็นประจุลบนะโอเคไหมเขาค้นพบอิเล็กตรอนด้วยอะไรลูก ด้วยการศึกษาในหลอดรังสีแคโทด นะในการศึกษาของหลอดรังสีแคโทดนะครับ หลอดรังสีแคโทดหน้าตาเป็นยังไงอ่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละนะ รูปมันอยู่นี่อยู่แล้วนะครับโอเค ก็เป็นหลอดแก้วนะหลอดแก้วแล้วก็ มีขั้วไฟฟ้าขั้ว แอโนดแคโทดนะแคโทดคือขั้วลบนี่นะแคโทดอยู่ตรงนี้ลูกนะแคโทดคือขั้วลบแอโนดคือขั้วบวก เขาก็จะมีการให้ ไฟฟ้าแรงดันสูงเข้าไปนะเพื่อทำให้แก๊สซึ่งอยู่ในนี้มันมีการแตกตัวในนี้มันจะมีแก๊สอยู่นะแก๊สเนี่ยมีการแตกตัว นะพอแก๊สแตกตัวเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ารังสีแคโทด มันก็จะวิ่งไปทางนี้นะมันจะวิ่งไปทางนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วทอมสันเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยแก๊สเนี่ยเมื่อเราให้พลังงานเข้าไปเนี่ย มันสามารถที่จะแตกตัวมาได้เป็นอนุภาค เป็นลำแสงเป็นลำอนุภาค เขาก็สงสัยว่ามันอนุภาคเนี้ย มันคืออนุภาคอะไรเนาะทดลองมั่วไปมั่วมาอยู่หลายรอบนะจนในที่สุดเขาบอกว่าเราลองเอาขั้วไฟฟ้ามา แตะกับหลอดสินะขั้วไฟฟ้าอยู่ไหนอยู่นี่นะขั้วไฟฟ้านะครับ นี่ขั้วไฟฟ้านะเห็นไหม มองไม่ชัดสีแดงดู นี่ขั้วไฟฟ้า นี่ข้างบนแล้วข้างล่างขั้วไฟฟ้าข้างบนเป็นขั้วบวกข้างล่างเป็นขั้วลบเห็นไหม แล้วเขาก็ปล่อยไฟเข้าไปปรากฏว่าอะไรลูกไอ้อนุภาคที่เขาทดลองเนี่ยมันเบนขึ้น ลำอนุภาคเนี่ยมันเบนขึ้นนี้มันเบนขึ้นนี้ มันเบนขึ้นนี้ก็แปลว่าอะไรแปลว่ามันวิ่งไปหาขั้วบวกแล้วอะไรล่ะที่มันจะวิ่งไปหาขั้วบวกได้ก็ต้องเป็นอนุภาคลบนั่นเองนะเขาจึงบอกว่าเฮ้ยในอะตอมเนี่ยมันมีอนุภาคลบอยู่อันหนึ่งนะเดี๋ยวฉันตั้งชื่อแล้วกันชื่ออิเล็กตรอน จบไหม นะครับ เสร็จแล้ว ทอมสันเนี่ยก็สามารถที่จะ คำนวณนะ อัตราส่วนประจุต่อมวลได้ด้วยเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งนะอันนี้ต้องจำนะ อัตราส่วนประจุต่อมวลของอิเล็กตรอนคือ 1.76 คูณ 10 กำลัง 8 คูลอมต่อกรัม คูลอมคือขนาดนะกรัมคือน้ำหนักนะครับก็คือประจุต่อมวลไงประจุก็คือขนาดนั่นเองนะครับประจุคือขนาดมวลก็คือน้ำหนักใช่ไหม สุดท้ายแล้วเขาก็เลยบอกว่า ในอะตอมเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นทรงกลมอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเอาความคิดของดอลตันมาต่อหรือเปล่านะเพราะมันก็ไม่ได้เคยพูดว่าต้องเป็นทรงกลมนะครับแต่เขาบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมาจริงๆก็คือตรงนี้นะครับ มันต้องประกอบด้วยประจุบวกและประจุลบซึ่งกระจายอยู่ใน ทรงกลมเนี้ยนะเหมือนที่ครูเคยบอกว่าเหมือนกับลูกชิ้นเปื้อนทรายอ่ะ ใช่ไหม ทำไมถึงมีประจุบวกก็เพราะว่ามีประจุลบ ถ้าไม่มีประจุลบเพราะฉันทดลองได้ว่ามันมีอนุภาคหนึ่งที่มันวิ่งเข้าหาขั้วบวกของไฟฟ้าฉันเลยบอกว่ามันคืออนุภาคลบถ้าเกิดมีอนุภาคลบแล้วมันอยู่ในอะตอมได้แปลว่ามันต้องมีอนุภาคบวกไม่นั้นเป็นไงลูกไม่นั้นอนุภาคลบมันก็หลุดออกไปจากอะตอมดิถูกไหมเขาก็อนุมานว่าเอ้ยมันต้องตัวเนื้อของอะตอมเนี่ยมันต้องเป็นเนื้อทึบๆแน่เลยแล้วก็เป็นเนื้อที่มี สมบัติความเป็นประจุไฟฟ้าทางบวกนะ โอเคต่อนะครับต่อแล้วก็บอกว่าอะตอมเนี่ยมันเป็นกลางทางไฟฟ้านะ บวกลบน่าจะเท่ากันเพราะว่าอะไรเพราะตอนที่เขายังไม่ ให้พลังงานกับแก๊สใน หลอดแคโทดเนี่ยอีแก๊สเนี่ยมันไม่มีการเบี่ยงเบนเมื่อเขาเอาขั้วไฟฟ้าเข้าไปแตะมันก็ไม่มีการเบี่ยงเบน ถูกไหม เมื่อแก๊สที่อยู่ในขั้วไฟฟ้านะเมื่อแก๊สที่อยู่ในหลอดเนี่ยนะแก๊สที่อยู่ในหลอด โดยที่เรายังไม่ได้พลังงานเนี่ย มันวิ่งผ่าน ขั้วไฟฟ้าตรงนี้นะมันวิ่งผ่านขั้วไฟฟ้าตรงนี้มันไม่มีการเบี่ยงเบนมันวิ่งไปตรงๆได้ก็แปลว่าอะไรมันต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าเขาจึงสรุปได้ว่าอ๋อปกติแล้วอะตอมของธาตุเนี่ยมันต้องเป็นกลางทางไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดฉันซนขึ้นมาฉันไปให้พลังงานมันตรงนี้ มันจะเกิดการแตกตัวแล้วปล่อยอนุภาคอะไรไม่รู้แหละแต่อนุภาคเนี้ยเมื่อมัน วิ่งผ่านสนามไฟฟ้าแล้วมันวิ่งเข้าหาขั้วบวก อ๋ออนุภาคนี้ต้องเป็นอนุภาคลบแน่เลยโอเคนี่ก็คือต้นกำเนิดของอิเล็กตรอนครับและที่ครูอยากให้หนูจำก็คือตรงนี้นะ ทอมสันนอกจากที่จะค้นพบแล้ว ยังหาประจุต่อมวลด้วย ค้นพบอิเล็กตรอนแล้วก็หา ประจุต่อมวลด้วย ซึ่งหนูก็จะสงสัยว่า มันหาประจุต่อมวลได้ยังไงนะ การหาการค้นพบ